บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ยี่สิบเอ็ด จังหวัดกางกระเป๋ารอการโอนเงินพรุ่งนี้มาจริงจ่ายจริงตามนัดธกสกางแผนการจ่ายโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในรอบที่สอง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้พร้อมกับสถานะการส่งรายชื่อความเป็นเกษตรกรพร้อมโอนเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนามีจังหวัดอะไรบ้าง ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนะคะแยกรายสาขาแยกรายตำบลในการโอนเงินค่ะถ้าหากใครมีความประสงค์จะไปถอนเงินเบิกเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ส่วนการจ่ายเงินเริ่มจ่ายวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมใครที่มี เอ ที เอ็ม ไปกดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปกางกระเป๋ารอการโอนเงินธกสโอนตรงเข้าบัญชีให้ค่ะเดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารสองเรื่องเด่นทั้งในส่วนของการจ่ายจังหวัดไหนบ้างในวันพรุ่งนี้รอบที่สองและในส่วนของสถานะความเป็นเกษตรกรที่มีการส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกสขึ้นตัวหนังสือสีฟ้าว่าส่งข้อมูลแล้วท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาคึกคักทั่วประเทศเลยค่ะสำหรับการจ่ายเงินรอบแรกให้กับพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือนะคะภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างได้รับการจ่ายเงินไปแล้วพรุ่งนี้จ่ายต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมสำหรับ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะเริ่มกันตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ สิบเจ็ด เลยค่ะคุณผู้ชมในส่วนของรอบที่สามนัดจ่ายวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดเรามาเริ่มกันที่ภาคกลางใครอยู่ที่จังหวัดลพบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครนายก ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐมนะคะรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ถ้าหากกรุงเทพมหานครมีก็ตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินจากทางธนาคารธกสได้เลยค่ะส่วนภาคตะวันออกก็จะมีจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดนะคะ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะ จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไป ส่วนสถานะในการส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกส จากกรมส่งเสริมการเกษตรตอนนี้มีการส่งรายชื่อสามารถตรวจสอบเช็คสิทธิ์ความเป็นเกษตรกรได้นะคะ ที่ทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ค่ะ ถ้าหากสถานะขึ้นบอกว่าได้มีการส่งรายชื่อติดประกาศแล้วก็ประชาคมแล้วผ่านโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสวันที่เท่าไหร่นะคะ ขึ้นเป็นสีฟ้าแสดงว่าท่านจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกสตามแผนการจ่าย ส่วนใครที่ขึ้นสถานะว่ารอดำเนินการนะคะ รอไปก่อนนะคะ ถ้าหากล่าช้ายังคงไม่ได้รับการจ่ายเงินจริงๆ ให้ไปติดต่อที่ธกสหรือว่าเกษตรอำเภอในพื้นที่ตั้งแปลงปลูก อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบัญชีเงินฝาก บัญชีไม่ตรงกับทะเบียนเกษตรกร หรือข้อมูลทะเบียนเกษตรกรยังไม่มีการส่งหรือว่าข้อมูลทะเบียนเกษตรกรไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ทั้งๆที่มีการประชาคมแล้วก็ติดประกาศไปแล้วนะคะ ถึงจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน คลิปที่ลาไปก่อนค่ะ พรุ่งนี้มีการจ่ายเงินนะคะ เช็คตรวจสอบตารางไปพร้อมๆกัน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ